กลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีกันเป็นประจำในทุกวันในช่วงเช้า เวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ ข่าวแรกที่เราจะมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ไปที่โทรศัพท์มือถือของฝั่ง vivo กันบ้างนะครับ นั่นคือรุ่นของ vivo Y50 รุ่นนี้จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 65 มาพร้อมกับกล้องหลัง 4 ตัว และแบตเตอรี่ที่อึดขึ้นถึง 5,000 มิลลิแอมป์เลยทีเดียว หลังจากที่มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ vivo Y19 ไปเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะครับ ดูเหมือนว่าจะมีโทรศัพท์มือถือออกมาอีกรุ่นหนึ่งที่วางขายในบ้านเราครับ ซึ่งรุ่นนี้ได้ผ่านการรองรับจากหน่วยงานกสทช.ในบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยครับนั่นก็คือ vivo Y50 โผล่มาแบบเงียบๆครับ ซึ่งสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เนี่ยเน้นดีไซน์แบบใหม่ตามสมัยนิยมก็คือการเจาะรูวางกล้องหน้าไว้บนหน้าจอ กล้องหลัง 4 ตัวมาพร้อมกับ Night Mode ที่ถ่ายภาพในเวลากลางคืนได้ดีมากยิ่งขึ้น แบตเตอรี่ก็จุใจที่ 5,000 มิลลิแอมป์ครับ vivo Y50 จะมาพร้อมกับหน้าจอ LCD ขนาด 6.53 นิ้วความละเอียด Full HD+ สัดส่วนของหน้าจอจะอยู่ที่ 19.5 ต่อ 9 และใช้การเจาะรูนะครับวางกล้องหน้าไว้บนหน้าจอทำให้สัดส่วนการแสดงผลบนหน้าจอเนี่ยมากถึง 90.77% เลยทีเดียว โดยหน้าจอของ vivo Y50 นั้นเนี่ยสามารถดันความสว่างได้สูงสุดถึง 800 นิตเลยทีเดียวครับพูดง่ายคือใช้งานในที่กลางแจ้งเนี่ยก็ใช้งานได้อย่างสบายๆ ชิปเซ็ตที่ให้มาเป็น Snapdragon 65 บวกกับ RAM 8 GB ทำให้การใช้งานหลายๆ อย่างลื่นไหลมากยิ่งขึ้น ไม่ติดขัดนะครับ เล่นเกมเล่นโซเชียลดูหนังก็ทำได้ออกมาได้ดีนะครับ นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับความจุในตัวเครื่อง 128 กิกด้วย เก็บเพลง เก็บรูปภาพวิดีโอต่างๆ ก็สามารถทำได้อย่างเต็มที่ กล้องหลัง 4 ตัวเลนส์หลัก 13 ล้านพิกเซล มาพร้อมกับเลนส์ Ultra Wide 8 ล้าน การถ่ายภาพมุมกว้างนะครับ 120 องศา มาโคร 2 ล้านพิกเซล ถ่ายภาพระยะใกล้ 4 เซนติเมตรก็ถ่ายได้ และกล้อง Depth Sensor 2 ล้านพิกเซลครับ vivo Y50 อีกจุดหนึ่งที่ให้มาก็คือ Night Mode การถ่ายภาพในที่แสงน้อยได้ดีมากยิ่งขึ้น ถ่ายวิดีโอก็นิ่งมากยิ่งขึ้นครับ เพราะมีระบบกันสั่นเข้ามาช่วยด้วยเป็นแบบ EIS นะครับ vivo Y50 นะครับให้แบตเตอรี่จัดเต็มที่ 5,000 มิลลิแอมป์ใช้งานต่อเนื่องได้ยาวนานเต็มวันอย่างแน่นอนครับ ไม่ต้องกังวลแบตหมดระหว่างวันนะครับการชาร์จก็ทำได้เร็วที่ 18 วัตต์ด้วย โดยกล้องหน้านะครับให้มาความละเอียด 16 ล้านพิกเซล มาพร้อมกับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้านหลังของตัวเครื่องบลูทูธ 5.0 พอร์ตการเชื่อมต่อ USB Type C และ Funtouch OS 10 ครับ โดย vivo Y50 นั้นจะมีให้เลือกทั้งหมด 2 สีด้วยกัน ได้แก่ สีดำแล้วก็สีน้ำเงินเหลือบๆนะครับ สวยงามมากเลย ในราคาเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 6,290,000 ดงเวียดนามครับ หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 8,700 บาทครับ ส่วนจะเข้าไทยหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ก็ต้องมารอรุ้นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ล่าสุดเนี่ยเหมือนผ่านกสทช.เป็นที่เรียบร้อยก็แน่นอนว่าจะเข้าไทยเนาะยังไงถ้าเปิดตัวเมื่อไหร่เรามาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ
Vivo.
มาต่อที่ข่าวที่ 2 ครับมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือที่เข้ามาในไทยแล้วกันดีกว่า อย่าง OnePlus 8 Series ครับ มีการเปิดตัวในไทยอย่างเป็นทางการแล้วในราคาเริ่มต้นที่ 28,990 บาทครับ รุ่นท็อปอย่าง OnePlus 8 Pro เนี่ยไปที่ 34,990 เลยนะครับ ฟังราคาแล้วอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะ มาดูสเปคก่อนนะครับในสุด OnePlus 8 Series นะครับในเวอร์ชัน global เนี่ยก็มีการเปิดขายอย่างเต็มตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มา 2 รุ่นแหละก็คือ OnePlus 8 และรุ่นท็อปอย่าง OnePlus 8 Pro ชิปเซ็ตก็จัดมาเต็มครับ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับ Snapdragon 865 หน้าจอ refresh rate 120 Hz ชาร์จเร็ว 30 วัตต์ กันน้ำมาตรฐาน IP68 และอื่นๆอีกเพียบเลยนะครับ ในราคา 28,990 บาทครับ โดยด้านหลังนะครับก็จะเป็นกระจกโค้ง ซึ่งมีพื้นผิวสวยงามนะครับ ช่วยป้องกันการติดลายนิ้วมือได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะลดตรงนั้นออกไปนะครับ แล้วก็ดูพรีเมียมมากขึ้น โดย OnePlus 8 Pro เนี่ยจะมีให้เลือกทั้งหมด 2 สีครับ คือสีน้ำเงินแล้วก็สีเขียวครับ ส่วนรุ่น OnePlus 8 รุ่นน้องเนี่ยจะมี 2 สีนะครับ ก็คือสีเขียวแล้วก็สี Gold ซึ่งเป็นสี Limited Edition เฉพาะ OnePlus 8 Series นะครับ มาดูสเปคกันบ้างกระเถิบไปที่รุ่นพี่ก่อนนะ OnePlus 8 Pro เนี่ยนะว่าเป็นโทรศัพท์มือถือรุ่นแรกของแบรนด์นะครับที่มาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำ IP68 พูดง่ายๆคือทนถึกมากขึ้นในรุ่นนี้ โดนน้ำโดนฝุ่นได้ ลงน้ำลึกได้ถึง 1.5 เมตร นาน 30 นาทีเลยทีเดียว มั่นใจได้ว่าสงกรานต์หรือว่าเปียกฝนเนี่ยก็ทนได้นะครับรุ่นนี้ โดยคราวนี้เนี่ย OnePlus 8 Pro มาพร้อมกับหน้าจอ OLED ขอบโค้ง 6.78 นิ้ว ความละเอียด Quad HD Plus นะครับ refresh rate 120 Hz พูดง่ายๆคือเต็มนั่นแหละในเรื่องของหน้าจอสเปคจัดมาเต็มมากๆ ดูลื่นไหลมากขึ้นหน้าจอสวยแหละ และยังเทพกว่านั้นก็คือยังมีเทคโนโลยี MEMC นะครับ เป็นเทคโนโลยีเดียวกับที่ใช้ในทีวีทำให้ภาพแสดงบนหน้าจอเนี่ยมีความไหลลื่นมากยิ่งขึ้น โดยมันสามารถที่จะอัพวิดีโอนะครับที่มีค่า frame rate อยู่ที่ 24 fps เนี่ยกลายเป็น 120 fps ได้ด้วย นอกจากนี้นะครับยังรองรับการแสดงผลแบบ HDR10 Plus ด้วย แล้วก็การแสดงผลสีแบบ 10 บิต นอกจากนี้ยังมี HDR Boost นะครับเร่งประสิทธิภาพความสว่างสูงถึง 1,300 nit จนทำให้ OnePlus 8 Pro เนี่ยได้คะแนนประสิทธิภาพหน้าจอสูงจาก DisplayMate ไปถึง A บวกเลยทีเดียวครับ OnePlus 8 Pro ให้กล้องหลังมา 4 ตัวครับ เป็นเซ็นเซอร์ของ Sony IMX 689 ความละเอียด 48 ล้านพิกเซล ระบบกันสั่น OIS และมีเลนส์ Ultra Wide ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์ของ Sony IMX 586 ครับ ความละเอียด 48 ล้านพิกเซลเหมือนกัน แล้วก็ Telephoto 3x นะครับ ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล ซูม 30 เท่า แล้วก็จะมี OIS กันสั่นรวมถึง Color Filter 5 ล้านพิกเซลมาให้ด้วยพูดง่ายคือกล้องเนี่ยจัดเต็มเหมือนกันเพราะใช้ของแบรนด์ดีนะครับ มากับระบบกันสั่น OIS และ EIS ช่วยทำให้ภาพการถ่ายวิดีโอเนี่ยนิ่งมากยิ่งขึ้น โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์กันสั่นเพิ่มเติม ยังมาพร้อมกับระบบ Audio Zoom นะครับ ซูมเสียงจากไมค์ทั้ง 3 ตัวของเขาช่วยในการดึงเสียงให้เข้ามาในการบันทึกวิดีโอได้ดีครับ OnePlus 8 Pro มีลำโพงแบบสตูดิโอครับ มีทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างทำให้ระบบเสียงแบบกระหึ่มมากขึ้น รองรับระบบเสียงแบบ Dolby Atmos ด้วยนะครับ จัดมามากขึ้นด้วยชิปเซ็ตตัวแรงอย่าง Snapdragon 865 RAM มาตรฐานใหม่ LPDDR5 เฉพาะรุ่น Pro นะครับหน่วยความจำมาตรฐาน UFS 3.0 ครับ เทคโนโลยี Turbo Write นะครับทำให้การใช้งานทั่วไปลื่นไหลแบบสุดๆ โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ให้แบตเตอรี่มา 5,510 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว Warp Charge 30T นะครับด้วยความเร็วที่ 30 วัตต์ 0-50% ภายใน 30 นาทีเท่านั้น ถือว่าจัดมาเต็มมากในรุ่นของ Pro นะครับ มาดูที่ราคาและวางจำหน่ายบ้าง รุ่นนี้เนี่ยจะมี 2 รุ่นคือ OnePlus 8 และ 8 Pro ครับ วางจำหน่ายเนี่ย OnePlus 8 ในรุ่นของ RAM 12 GB หน่วยความจำ256 นะครับ ราคา 28,990 บาท ส่วนรุ่น Pro เนี่ย RAM 12 GB หน่วยความจำ256 เหมือนกัน 34,990 บาท ซึ่ง OnePlus 8 Series นะครับทั้ง 2 รุ่นเนี่ยจะเริ่มเปิดจองตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 22 พฤษภาคมแล้วนะครับ และวางจำหน่ายจริงในวันที่ 23 พฤษภาคม โดยผู้จอง OnePlus 8 Pro นะจะมีสี Ultimate Blue ส่วน OnePlus 8 จะมีสี Glacier Green นะครับ จะได้รับชุดกล่อง Pop Up ที่จะมีของแถมภายในได้แก่ Carbon Bumper Case แล้วก็หูฟัง Bullet Wireless Z นะครับ พร้อมกับบัตร VIP ด้วยที่เป็นของแถมไป ก็จะมีโปรโมชั่นร่วมกับ AIS ด้วยในราคาเริ่มต้นถูกลงอยู่ที่ 18,990 บาท เลยต้องสมัครแพ็กเกจ 699 นะครับ เป็น 12 เดือน สามารถซื้อ OnePlus 8 เฉยๆเนี่ยได้ราคาพิเศษนะครับ ตามเงื่อนไขก็จะมีหลายโปรโมชั่นเลยนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ เราทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ โดยรวมทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่นำมาฝากกันในช่วงเช้าวันนี้ครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆดูดีๆแล้วคนนี้เราต่อไปนะครับ ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย